五个字成语 สำนวนห้าอักขระ 五个字成语 สำนวนห้าอักขระ 打蛇打七寸 ตีงูตีเจ็ดนิ้ว 打蛇打七寸 ตีงูตีเจ็ดนิ้ว 比喻说话做事必须抓住主要环节 การพูดและการทำในเชิงเปรียบเทียบต้องเข้าใจที่จุดสำคัญ 比喻说话做事必须抓住主要环节 การพูดและการทำในเชิงเปรียบเทียบต้องเข้าใจที่จุดสำคัญ ไม่ถูกต้องที่จะบอกว่าตำแหน่งเจ็ดนิ้วเป็นตำแหน่งหัวใจของงู เนื่องจากตำแหน่งหัวใจของงูเกี่ยวข้องกับความยาวและประเภทของงูด้วย ดังนั้นตีงูเจ็ดนิ้วคงไม่สามารถฆ่ามันได้ และมันอาจทำให้ระคายเคืองได้จงอย่าทำผลีผลาม ถ้าเจ็ดนิ้วหมายถึงหัวใจ แสดงว่าไม่แม่นยำอย่างเห็นได้ชัด ตำแหน่งของหัวใจเกี่ยวข้องกับความยาวและสายพันธุ์ของงู ฉันมาจากภูเขา ฉันเป็นคนประเภทที่เติบโตมาในที่ลึกในภูเขาและป่าไม้เก่ารู้เรื่องงูมากมาย อุปมาอุปไมยว่าการตีงูต้องตีให้มันตาย อย่าให้มันหันกลับมากัดเราได้ถ้าท่านชอบ กรุณา กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ